ครับ อาหารเย็นนะครับวันนี้ครับ เป็นหมูกระทะเหมือนเดิมนะครับ นะครับ เนื้อกระทะเหมือนเดิมนี่
ยำได้อยู่วะ
หมูยอเกรด เอ นะครับหมูยอสูตรพิเศษ
หมูคือมื้อนั้นน่ะแหละ
สูตรพิเศษเข้มข้นพริกไทยดำ
น่ากินเยอะไหม
นะครับเอามา
ไม่กินฮ้อนนี่นะ
ย่างเป็น นะครับ หมูยอย่างเกาหลีนะครับนี่ ไหนไหนพลิกให้หน่อยพลิกให้หน่อยพลิกให้หน่อย
มันไหม
นี่นะครับอืม นี่ครับหมูยอครับอืม หมูยอเราทำได้ ทำได้หลายอย่างนะครับ เกรด เอ นี่ทำได้หลายอย่างนะครับ อืมนะครับ
อาหาร
เน้นผักเน้นผักนะครับอืม
แบบนี้
น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้ม
ขนมเนี่ย ก็เป็นบ่าวแล้ว
น้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับร้านหนุ่มไก่สดนะครับอำเภอเต่างอยนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับร้านหนุ่มไก่สดนะครับ
เป็นบ่าวแล้ว
มีจำหน่ายหมูยอน้องนิวด้วยนะครับกับลูกชิ้นน้องนิว
มากินขนมเนี่ย
เอาพริกแม่ลูกอย่าทำอย่างนั้น
นี่ หนังเน้นๆนะครับหนังเน้นๆหนังเน้นๆนี่ครับ
พริกแม่ พริกหาโป
อร่อย
หมู หม
อร่อยู
เน้นๆนะครับหมูเน้นๆ
อร่อยครับ
ไหนๆมาดูซิกินกับใครโอ
พี่จะตากินเนื้อย่างเลย
้นี่นี่นี่ โอ้ตาหงยิ้มอีกแล้ว ลูกมากินข้าวด้วยนี่ โอ้ใส่เสื้อน้องนิวเลยเนาะตาหงเนี่ยไหนไหนยืดดีดู
อืม
โอ้นั่น มีเสื้อน้องนิวด้วยเอามาจากไหนนี่นะ อ่า พ่อหงเนี่ย นี่นะครับพ่อหง วันนี้พ่อหงเป็นประธานนะครับนั่งหัวโต๊ะนะครับ
มันมี
พ่อหงจะเป็นคนจ่ายตังค์นะครับวันนี้ <laughs> หมูกระทะนะครับนี่
ถูกจิ้มชีสอร่อย
ทดสอบทดลองก่อนนะครับก่อนถึงวันจริงนะครับให้ได้ชิมรสชาติก่อนซ้อมก่อนนะครับช่วงนี้
ให้มันสุก
ทานหมูกระทะด้วยกันนะคร
เออัคุณครูลองชิมใส่อันเดิน
บทานหมูกระทะร้อนๆด้วยกันนะครับหอมๆนะคร
ใส่ชีสเข้าไปยิ่งอร่อยั
บ
น้ำจิ้มพวกละครึ่ง
เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานวันนี้ก็
มันจะมัน
หมูกระทะนะครับแก้เหนื่อยนะครับเฮ้โอ้นี่นะดูชิ้นหมูยอนะนี่ ดูดิชิ้นหมูยอเบ้อเร่อเลยนี่
โอ้ยไม่พร้อมจะกินข้าวแล้ว
นี่ครับหมูยอครับ หมูยอนะครับหนาๆเน้นๆเลยนะครับ อร่อยมากเลยครับนี่เอามาทำเป็น
ก็เวลา
นี่ครับ นี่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 
แม่อยากมากเลย
ไหนลองเอาหมูยอมาจิ้มดูดิพี่ตัง
อร่อย
นะครับเดี๋ยวจะลองชิมหมูยอครับอืม
มันคือเค็มมันหอมเนาะ
นะครับ นี่นะครับมันก็นี่นะครับ นะครับหมูหมูยอครับ
อืม อืม
หมูยอนะครับ
อืม
อืม เพราะเอาหมูยอไหมชิ้นนี้นะ เพราะลองชิมหมูยอเขาก็ดูด้วยเนี่ย
อืม
แล้วกินหมูยอบ้างด้วยเนี่ย
ไหนนี่จะบอก
อืม นี่นี่เนื้อ ตัวนุ่มๆเนี่ย อืมเอาเอาพอคงอยากกินหมูยอนะครับ
อืม
อืม นี่หมูยอย่างเกาหลี
อืม
โอ้ยแซ่บบ่บ่
อืม
แซ่บบ่
อร่อยแซ่บแซ่บ
โอ้แซ่บเนาะน่ะ
อืม
รสชาติมันเป็นในเรื่องมันเป็นคือหมูบ่ มันมันมันแซ่บเป็นหมูบ่มันขึ้นพริกไทยบ่บ่
กึ่งปิ้งไทย
บ่
มันมันมัน
มันมันได้หนังพร้อมเนาะ
มัน
มันได้หนังบ่มันกึดๆแม่นบ่ กินคือเนื้อแล้วบ่มันคือมันได้
คือมันปิ้งแล้วมันหอม
ได้คือแป้งอยู่บ่มันไม่ได้แป้งอยู่บ่
ไม่ได้แป้ง
โอ้มีแต่แป้งแน่นอนเนี่ยสูตรเอเนาะ โอ้
มันมัน
แซ่บเนาะหมูยอลูกไส้เจ้าของไงเนาะ
แซ่บแซ่บ
โอ้คุณนะ หมูยอมันทำหลายๆอย่างนะครับ เนี่ยน้องนิวยังไม่ได้ทำยำสักทีเนาะ นี่
มันไม่มีเวลา
นะครับนี่มาย่างแบบนี้ครับหมูยอมาย่างกินแบบนี้ได้ครับนี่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  นี่ครับหมูยอนะมาย่างกินแบบนี้นะครับนี่ ดูดิครับ
อืมหอมหอม
อร่อยนะครับ อืมมันจะมันนุ่มๆเนาะ
มันเหมือนหมูยอย่าง
อืมหมูยอย่างไปเลยนะครับยอย่างยอย่างเกาหลีนะครับนี่ ผักนะครับนี่ อร่อยมากครับเชิญทานเนื้อย่างด้วยกันนะครับอาหาร
มาเอามาม่ามาลงเหรอลูก
อาหารค่ำวันนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ ลุยต่อนะครับร้านกาแฟเปิดเหมือนเดิมนะน้องนิวเนาะ เป็นยังไงบ้างกาแฟวันนี้เสียงตอบรับได้ได้ดีไหม โอเคอยู่ใช่ไหม
ผมมาได้ไหม
โอเคอยู่เนาะที่ที่กาแฟสดนะเนาะ วันนี้ได้ขายกี่แก้วครับน้องนิวกาแฟสดเรา กาแฟหมดก่อนใช่ไหม
ของทุกอย่าง
หืมไม่ขายกี่แก้ว
หลายแก้ว
กาแฟหมดก่อนนะครับ
คนตาสวยเนาะ
อืม
เนี่ย
เจ้าคนตาสวย
อืม นี่นี่นี่มา ไม่กินหมูเสียหมูยอแซ่บกว่าบ่
อืม มันก็แซ่บกว่าหมู
มือเจ็บบ่
อ๋อหมูยอแซ่บกว่าเนาะ
มือเจ็บบ่
อ่าน
ใส่
นี่นี่นี่
อืมมันอืม
อันไหน
หัน
เอามาให้แม่
โอ้แซ่บอหลีเนาะนี่แซ่บเพิง โอ้แซ่บแซ่บ นี่นะครับนี่ หมูยอครับ อืม วันนี้กินอยู่หลังกล้องนะครับอร่อย
อร่อยนะมัน
อืม
อร่อยไหมคือ
แล้วเราไม่มาถมดิน
ผักบุ้งนี่เก็บเองครับ
สุกก่อนสุกก่อนสุกก่อน
อืม ผักบุ้งนี่เก็บเองเนาะตอนสวนข้างบ้านลวกก่อน นี่ครับผัก
ผมว่าละมุน
ผักนะครับผัก ครับ อืม ครับ
แก้วถึงมันหลังไอ้พวกที่มันหลัง
อืม นะครับ เราก็เอามาใส่ได้ครับ ชอบกินกุ้งก็ใส่กุ้งนะครับ
มันกำลังออกอยู่
แต่ว่าหมูยอเรานี่มันสารพัดนะครับ เอามาประกอบอาหารได้หลายอย่าง นะครับ ถ้าเราเขียนแร่หมูก็ซื้อหมูยอนี่แหละครับ ย่างกินเลย
นี่ผักบุ้งแม่เปิด
อืมผักบุ้งแม่โป่งอืม อืม อืม นะครับ หมูก็สะดวก นะครับ นี่ ดูเลยครับ เวลาย่างแล้วมันนี่มันมันเหลืองน่ากินนะครับ นี่ นี่นี่นี่
ยังคง
นะครับมันไม่ติด
อืมปลาหมึกเอาลงมาปิ้งเหรอ
อืม
มันไม่ปีก
ลูก
มันไม่ติดกระทะนะครับ เนาะ นี่ครับ นี่ อืม
ต้นกุ้งโซกมาเยอะจัง
นี่จริงๆมันสุกแล้ว หมูยอเรานึ่งมาเนาะ
บอก เอาเอาปิ้งไว้ให้ย่ากินด้วยกุ้ง
สุกแล้ว เออ เอาย่าให้ด้วย เอาย่าด้วย ย่ากินกุ้งด้วย นี่นะครับ ใส่กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มร้านหนุ่มไก่สดนะครับ นี่ อร่อยนะครับ ขวดละยี่สิบห้าบาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิด อืม อร่อยครับ
หันปักหันปักออกจากปู่หันปักของพ่อ
เดี๋ยว
ให้เหยียบเข้ามา
อืมปะไปเยอะมาอืม โอ้ นี่ครับ อืม อืม รู้สึกว่าพ่อจะกินหมูยอดีเนาะ มันอร่อยบ่ เออหลายคำแล้วได้นี่
มันนุ่มดี
มันนุ่มบ่
อ่อนแค้ว
เออมันอ่อนเนาะ
แซ่บ
สำหรับสำหรับ คนอายุนั้นๆเนาะ
อายุแก่
ครับ กินได้เพราะไม่ต้องเคี้ยวเยอะเนาะ มันนุ่มในปากแล้วเนาะพ่อเนาะ อืม
มีหนังดิเกิดเกิด
อืม นี่ครับ นุ่มในปากเลยนั่น หลายคำแล้วนั่นเนี่ย หลายคำแล้ว เมื่อก่อนนี่พ่อเนี่ย ซื้อหมูยอที่อื่นเนี่ยลูกชายทำเป็นแล้วพ่อไม่ไม่ซื้อแล้ว กินแต่ของลูกชายทำให้กินนะครับ หมูยอหมดก็เอามาเติมให้ มาเติมให้ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ บางทีแม่ก็เอาไป ใส่บาตรตอนเช้านะครับ แบ่งญาติเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แบ่งป้าป้าอากินด้วย
นะ
นี่นะครับ หมูกระทะ นะครับ หมูยอนี่เอานี่ หั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้ นะครับ กินได้เลยก็ได้ เอามาลวกก็ได้เนาะ ลองเอามาลวกดูพี่ตัง ลองเอามาลวกดูดิ อืม ลองเอามาลวกดู นี่ หนังเน้นๆนะครับ นี่นี่นี่นะครับนะครับ ของเราจะทำเป็นสองอย่างนะครับ มีหนังแบบ หนังไปหั่นฝอยนุ่มอีกแบบนึงนะครับ แล้วก็นี่หนังสดนะครับ แล้วก็ตอบรับ
ไก่ให้ปู่กิน
ตอบรับกับลูกค้าหลายๆท่านนะครับ เลยได้ทานได้ชิมนะครับ นี่ครับ หมูยอ พอจะลองมึงดูพอนี่
ๆอืม
จะลองเบิ่งดูนี่แนวโลกนี่เออโลกนี่
ลวกบ่ มันจำน้อยๆซ้ำอย่าง
นี่ลองเบิ้งลองเบิ้ง ลองลองเบิ้งสองอย่างไหม
ปิ้งมันหอมอ่ะ
อืม
อ๋อ
อืม ได้แล้วอืม
อืม
อืม หันกล้องมาคือก็ได้มา ไปกว่า
อืม
เอา เนาะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงพ่อฮงนะครับ
พอยังอยู่อ่ะ
ยอลวกนะครับความกินเหมือน
เห็นอยู่บ่ขอพอ
กินเหมือนชาบูเนาะมันเป็นเหมือนชาบูเนาะ
เห็นอยู่บ่พอนะ
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม โอ้
เห็นบ่
ครับเป็นเรื่องบ่
อืม
แซ่บเป็นคนละอย่างบ่
คนละอย่าง
อันนี้มันนุ่มเลยเนาะ
อืมอันนี้นุ่มแต่ว่าตัว
อันนั้นมันหอมกรุบกรุบเนาะ
ตัวนั้นมันหอม
เออแสดงว่าโลกกินก็ได้เนาะ นะครับ
ย่างแซ่บ
เออย่างนะครับย่างอร่อยพ่อบอกย่างแต่ถ้าลวกนี่ก็ใครที่ไม่อยากรอก็กินได้เลยนะครับมันมันไม่ยุ่ยนะครับเพราะมันมีแต่เนื้อนะครับนี่
ย่างอร่อยกว่า
นี่นี่นี่นะครับสภาพหมูยอ นะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมติดตามช่องกาแฟกกกอกด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับกาแฟกกกอกครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังกำลังใจให้น้องกีกับน้องนิวด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ